อยสาม เดี๋ยวหลังรอบนี้นะคะเราเจอจะไปแต่งตัว วันนี้มาเล่นเกมใหม่ให้พี่ๆกันได้เลย เก้า ไม่ใช่ วาย ด้วย หก ค่ะ สอง ที่ ได้เลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ ก็วันนี้มาเจอกันกับเกมใหม่เลยนะคะ มาทุนที่ ห้าร้อย บาท ขอเปิดหัวที่ bet หนึ่งกันก่อนเลยละกันพี่ๆกดเทอร์โบไปด้วยนะจ๊ะ พี่ๆท่านไหนอยากเล่นอยากตามนะคะ คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย จะเป็นลิงก์ที่น้องปักหมุดเท่านั้นนะคะ ที่นี่สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สมัครไม่เป็นก็สามารถแจ้งข้อมูลกันเข้ามาได้ ไม่มีขั้นต่ำไม่ติดยอดไม่ติด turn เลยนะจ๊ะ ถอนกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดครั้งนะคะ พี่ๆค่ะ ไม่จำกัดจำนวนนะ แล้วก็ไม่ติด turn ด้วยนะคะ หรือสามารถ แอด เอ็ม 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 หนึ่งสองสาม มาก็ได้เดือสู มาเดี๋ยวน้องจะเปลี่ยน bet แล้วพี่ หลังรอบนี้ถ้า bet หนึ่งมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ขอไปที่ bet ต่อไปกันเลยละกันนะ เออแต่ตัววายมาให้ดีว่ะ ตัววายมาให้สวยว่ะพี่มาให้หลายตัวเลยนะ เก็บหอมรอมริบไปก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เราจะได้มาพบเจอกันในทุกๆวันนะจ๊ะ ไปกันต่อเลยอีกสองหมุนสุดท้าย อืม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 โอ้ยห้าบาท <laughs> ไหลไปจ้ะ เออเฮ้ย ไปต่อไม่รอแล้วนะ อื้อหือ เก็บทีละนิดทีละน้อยไปก่อนนะ อย่าเพิ่งใจร้อน <laughs> มันก็ยังไหลอยู่ ว่าไง อ่ะ น้องจะไปที่ bet สูงเลยจ้ะ ไปที่ bet สิบเลยนะ สิบหมุนจัดไป ยังไง bet สิบมันจะมาให้สวยหรือไม่ก็รอลุ้นรอตามกันได้เลยนะจ๊ะ สำหรับเกมใหม่ในรอบนี้ยังไง โอ้ห้าบาทเองอะเนี่ย เอ สามบาท โอ้ ไปต่อจ้ะพี่ อย่าไปหยอง เก้าบาทมาให้ละเบิมบึม เดี๋ยวหลังรอบนี้นะคะพี่ก็จะไปที่เบตต่อไปเลยละกัน อืม ยี่สิบเก้าบาท พอแบบหอมปากหอมคอ <laughs> มาทุนห้าร้อยตอนนี้ขาดทุนอยู่นะจ๊ะ ตายเลยไอ้ต้าเว้ย เดี๋ยวน้องจะไปที่เบสห้าสิบเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ไปที่เบสสูงกันเลย เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นแล้วก็ให้เพิ่มเบสเข้ามาเลยพี่ไม่ต้องกลัว ไปจ้า อาไปจ้า เข้าฟรีมันจะแจกให้หรือเปล่า เอ๊ะ เข้าฟรีจะมาสวยให้หรือไม่ อือ โอ้ยตายละพี่ เกมกะโหลกนี่ อันนี้ครั้งแรกนะที่น้องเล่นมานะคะพี่พี่ค่ะ <laughs> เห็นมันเข้ามาแล้วก็ต้องลองดูเนาะ สำหรับเกมใหม่ โอ้โห เจ็ดสิบสองบาท ยังบ่พอเด้อสู อ่ะ อีกสิบแปดหมุนสุดท้ายนะจ๊ะ มา อีกสิบหกหมุนสุดท้ายจ้า วายมา วายมงวายมีวายมา แฮ่ สี่สิบสี่บาท แฮ่ ร้อยเจ็ดสิบสาม แฮ่ ห้าสิบ <laughs> สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากเล่นอยากตามนะคะ ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย เป็นลิงก์ที่น้องปักหมุดเท่านั้นเลยนะคะ สมัครหน้าเล่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะ ไม่มีขั้นต่ำไม่ติดยอดไม่ติดเทิร์นนะคะ ถอนกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดครั้งไม่จำกัดจำนวนนะจ๊ะพี่ๆ ใครสนใจอยากเล่นอยากตามอยากรับสูตรฟรีก็สามารถเข้ามารับได้เลยน้องแจกให้ฟรีนะคะพี่ๆนะ ไม่มีคิดค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวนะคะฟรีก็คือฟรีนะพี่ ไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวเลย แล้วสามารถเอาไปใช้ได้กำไรแน่นอนน้องกล้าการันตีนะคะ เพราะว่าตัวสูตรตัวนี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์อัตราการชนะ เกมแจกเกมแตกบอกให้ทุกเวลา บอกให้ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราสามารถเลือกเล่นเกมที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ไม่ต้องสุ่มเลือกเล่นเกมอีกต่อไปแล้ว บางคนสุ่มเลือกเล่นเกมด้วยตัวเองก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเกมที่เราเลือกเล่นมันแจกให้หรือเปล่าใช่ไหม อืม เราก็เลยต้องเลือกเล่นตามอัตราการชนะ อ่า เป็นสูตร เอ ไอ ตัวนี้นี่เอง แล้วไปก่อนนะพี่ หกร้อยกว่าบาทในรอบนี้นะจ๊ะพี่พี่จ๋าสำหรับเบทห้าสิบนะ อะไรไปกันต่อนะคะพี่พี่ อะไรปุยอะไรไป เล่นที่ไหนไม่ได้ไม่แจกไม่แตกก็เปิดใจหาที่ใหม่เล่นนะ ที่ไหนเราเล่นแล้วลงทุนแล้วมันไม่โอเคนะคะ หาที่ใหม่ได้เลยนะคะ เราก็ได้ลองแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแล้วนะพี่ bet นี้ไม่คงทนไม่สถะ ไม่สดเลยนะคะ เราจะไป bet แปดสิบนะคะพี่ๆในรอบนี้นะคะ ขอจัด bet สูงๆกันบ้างนะคะ เป็นเกมใหม่ที่อยากเล่น bet สูงนะคะ ดูว่ามันจะแจกให้เยอะหรือเปล่า <laughs> ตายแล้วพี่ ตายแล้วพี่ อันนี้เกมใหม่จริงๆอะเปล่าเนี่ย กะโหลกกระจายจริงๆอะเปล่า ล่อมาพี่ร้อยสี่สิบสาม เดี๋ยวหลังรอบนี้น้องก็ว่าจะจะพอแล้วจะเปลี่ยนเกมแล้วนะพี่นะ อันนี้มาเล่นเกมใหม่ให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันนะคะ ว่ามันเป็นเยี่ยงไร เล่นยังไงนะคะอืม เป็นแบบไหน นี่ สามเก้าเก้าเริ่มมาแล้วพี่ เริ่มมาแล้วจ้ะอีกหกหมุนสุดท้ายนะจ๊ะ ไปกันต่อ อุ้ยวายมาอย่างนี้จ้ะพี่ห้าร้อยกว่าบาท สวยจ้ะพี่โอ้โหสามร้อยกว่า ไปต่ออีกจ้ะพี่อย่าไปยองกันเลยนะคะ เออสำหรับใครที่อยากเล่นอยากตามนะคะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่น้องปักหมุดได้เลยนะ เดี๋ยวหลังรอบนี้น้องก็จะไปถอนแล้ว แล้วก็จะไปเปลี่ยนเกมเล่นอีกเกมแล้วนะ เกมนี้ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะคะพี่ๆ ก็ดีกว่าขาดทุนนะ ได้กำไรมาหลักพันนะคะ พี่ๆค่ะก็ได้ค่ากับข้าว อืม ก็ได้กินขนมกัน เราจะให้มากมาก อ่ะอีกสามหมุนนะครับผม อ่ะพี่เดี๋ยวน้องจะไปถอนแล้วนะ หลังรอบนี้นะคะพี่ๆนะ ใครที่อยากตามรีบเข้ามาตามกันได้เลย เออสองร้อยแปดดิ เออ เอ้ยหือมาพี่วันนี้ก็สวัสดีพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีจ้า